โอเคก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะก็สำหรับวันนี้นะ ผมจะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำหล่อเย็นให้กับรถกระบะนะครับซึ่งเป็น Isuzu Dragon นะก็ก่อนหน้านี้พอดีผมถ่าย ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับคือไม่ได้มาอัด ตอนนี้ผมก็เลยจะมาอัด วิธีการ ถ่ายน้ำหล่อเย็นแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับจะมีน็อต หางปลาอยู่ตรงนี้ฮะ นี่คลายออกมาเนี่ย นี่นะน็อตหางปลา เสร็จ คลายออกนะครับ แล้วก็ปล่อยให้น้ำจากใน ถัง ก็น้ำนั้นออกนะครับก็ ต่อมา เราก็จะมาถ่ายทำความสะอาด ในกระปุกน้ำหล่อเย็นนะครับซึ่งไอกระปุกน้ำหล่อเย็นนี่ ค่อนข้างจะสกปรกนิดนึงนะครับ เดี๋ยว ควักให้ดู นะเนี่ยเป็นสนิมนิดนึง เพราะว่าไอ้ น้ำหล่อเย็นตัวนี้นี่เพิ่งถ่ายไปเมื่อปีที่แล้วนะครับผมก็พอดี ก็จะถ่าย น้ำหล่อเย็นพอดีก็เลยทำคลิปตัวนี้มาเลยแล้วกันนะ แล้วก็สิ่งที่ผมใช้นะผมใช้เป็นตัวนี้นะ เป็นน้ำหล่อเย็นซึ่งเป็นอาดา ตัวนี้เป็นตัวเก่าที่เคยมีอยู่ในบ้านนะ โอเคเดี๋ยว ผมไล่ระบบน้ำก่อนนะครับก็คือเอาน้ำ ประปา นะครับ น้ำประปาเนี่ย ใส่เข้าไปในช่อง น้ำหล่อเย็นนะฮะ หม้อน้ำ นะครับใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ เราติดเครื่องฟรีทิ้งไว้เพื่อไล่น้ำเก่าในระบบรวมถึงพวกทรงสนิมในระบบน้ำหล่อเย็นออกไปให้หมดนะครับเพื่อไม่ให้มันเป็นคราบตะกังซึ่งขนาดผมใส่น้ำหล่อเย็น ยังมีสนิมเลยนะซึ่งอันนี้ผมก็ไล่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เนี่ยสังเกตน้ำมันเขียวๆนะ เดี๋ยวผมก็จะว่าจะไล่อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคก็นี่นะฮะก็ ผมฟรีให้ล้างระบบไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ จะเป็นน้ำประปานะ ซึ่ง การใช้ในระบบน้ำหล่อเย็นนั้นห้ามใช้น้ำประปานะครับเพราะว่าจะทำให้ระบบภายในน้ำเป็นสนิมได้ นะครับ ก็ได้ดูนะ ขนาดใส่น้ำหล่อเย็นนะ ยังเป็นสนิมเลยนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาให้ดู กระปุกน้ำหล่อเย็นนะ นี่นะ สกปรกเลยนะครับผมมีวิธีล้างนะนี่นะเป็นขี้โคลนเลยนะ นั่นก็คือให้นำ เศษกรวดนะเศษกรวด เศษทรายก็ได้นะก็ใส่เข้าไป นะครับแล้วก็ตามด้วย น้ำยา ล้างรถหรือจะเป็นแฟบก็ได้นะซึ่งแน่นอนนะผมก็ใช้แฟบนะ ใส่เข้าไปผสมกับทราย นะ แล้วก็ สุดท้ายนะครับเป็นน้ำสะอาดนะ ใส่ผสมกันแล้วก็เขย่าเขย่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ใส่ไม่ต้องเต็มนะก็เกือบเกือบเต็มแล้วกัน ครึ่งหนึ่งนะ คือที่ผม ใส่พวกกรวดทรายเข้าไปในกระปุกน้ำนี้เพื่อจะทำให้การทำความสะอาดนั้น ง่ายขึ้นนะฮะ โอเคก็นี่นะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เขย่าไป เริ่มแล้วสะอาดขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับคือตอนแรกนี่จะเป็นขี้โคลนเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาใส่ กลับเข้าเหมือนเดิมดีกว่า โอเคครับก็หลังจากที่ว่าใส่ กระปุกน้ำหล่อเย็นทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำหล่อเย็นกันดีกว่านะซึ่ง ผม จะใส่อันนี้ น้ำยาหล่อเย็นนี่กับน้ำดื่ม นะครับซึ่ง เดี๋ยวผมจะ ใช้เป็นน้ำถังนะเป็นถังแบบ ถังตั้งร้านทั่วไปนะ น้ำนี้จะไม่ใช่สีเขียวนะจะเป็นสีฟ้านะ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาก่อนเนี่ย ตอนนี้ก็เติมเต็มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะติดเครื่อง ประมาณสัก 15 นาที เพื่อที่ให้ไล่ลมในระบบออกก่อนนะฮะ ซึ่ง ระหว่างนี้ก็เราก็เปิดแอร์ ให้เครื่องมันร้อนไปแล้ว แล้วก็เร่งไปสักประมาณสัก 2,000 รอบ แล้วคอยไปดูข้างหน้าด้วยนะครับว่า น้ำ มีการ ลดลงไปยังอย่างนี้นะลดลงไปนะ แล้วก็ทำการเติม น้ำเข้าไปนะเดี๋ยว เติมไปเรื่อยๆนะจนกว่า ระบบ ฟองอากาศ ภายในนะจะ หายไปนะ ซึ่งระหว่างนี้เราก็รอไปเรื่อยๆนะ เลยครับก็ตอนนี้ก็ติดเครื่องไปประมาณเกือบ10 กว่านาทีแล้วนะครับก็ ดูด้วยนะครับว่าน้ำ ในน้ำหล่อเย็นนี้ ยังมีฟองอากาศขึ้นไหมนะ ซึ่งถ้าไม่มีฟองอากาศแล้วก็ อุณหภูมิมันร้อนแล้ว ให้ปิดฝาได้เลยนะ ซึ่งอันนี้นี่ก็หมดแล้วเรียบร้อยนะฟองอากาศ เดี๋ยวผมเอาไปวิ่งเล่นในหมู่บ้านเพื่อให้ระบบน้ำหล่อเย็นนั้น ครบนะครับ โอเคครับ ก็เอาไปวิ่งในหมู่บ้านก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ขึ้นฮีทอะไรเลย เดี๋ยวเรามาจับท่อยางของ น้ำหล่อเย็นกันบ้างนะว่า มันบวมหรือ มันนิ่ม เขาบวมของผมก็คือมันแข็งนั่นเองนี่นะ แข็งเนี้ย แข็งนี้แสดงว่าสัญญาณว่าน้ำมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ คือถ้าตรงเนี้ย น้ำไม่มีนี่ อันตรายเหมือนกันนะฮะ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ถ้ายัง แข็งแล้วก็น้ำพัก ก็ ไม่ล้นแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปกันด้วยนะครับ ก็ ถ้าผมกล่าวอะไรผิดไปก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ คือ อันนี้จากประสบการณ์ที่ผมทำเอง นะครับผมแล้วโอเคครับเดี๋ยวก็ถ้าไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม